ไปไหนอะ
ไปหาลุงไงพี่
แล้วลุงมาทำอะไรที่แถวนั้นน่ะ
พี่ลองถามกันดูแล้วกัน
คืออะไรอะที่ไหนอะไร ครับสวัสดีครับ อกหักเรื่องอะไรใจเย็นดิ นี่คือที่ไหนอะไรยังไงกูไม่เข้าใจแล้วบ้านสนามกอล์ฟอะไรอะไรยังไง กูไม่ได้ดูไม่ได้ดูเลยอะ คนออน
ลุงมาพักร้อนพี่
เจ็ดร้อย
ลองโทรหาดูสิพี่เป็นเบอร์ลุงปะล่ะ
มี
เออพี่ไม่โทรหาวะ
แป๊บหนึ่งนะ
นี่ไงเนี่ยรถน้ำวงระเบิดพี่สมเนี่ย เฮ้ยเจอคน
ไอ้
นี่มาว่ะได้ดิจุก
สวัสดีครับ
ไม่ได้ใครอ่ะนี่คือใครอ่ะ
พี่เปาแน่นอน
นี่คือใครอ่ะ
มายืนเตะเตะ
ทำไมอ่ะครับ
คืออะไรอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ชุกวาที่อะไรนะกี่โมงไอ้สัตว์
คอมบ๊อบดีจีนะ
กี่โมง
จากเปา เอส เอ็ม ดี โอ้โหดูเขาพูด
สองทุ่ม
ดูเขาพูดไอ้เหี้ยโคตรแทงใจอ่ะ
ไอ้จุก
แทงใจเรื่องอะไร
ไอ้เหี้ย
ก็กูอยู่ เอส เอ็ม ดี ไงทำไมอ่ะ
เกือบเดือนอะกูไม่เจอเขาอ่ะไอ้เหี้ยเป็นโควิดเขายังไม่มาบอกเป็นห่วงกูเลย
โอ้ยจริงกูโทรไป
กูรู้เรื่องอยู่แล้วกูรู้เรื่องอยู่แล้ว
แบบกูกูกูเป็นโควิดก็ก็ทักมาแบบเอ้ยจุก เป็นไงบ้างน้องแบบมีแบบอยากได้คอมแบบไป stream ที่กักตัวแบบโอ้
รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ว่าน้องป่วยรู้อยู่รู้อยู่
ใช่พี่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ทักไปพี่เลย
อันนี้ใครเนี่ยโรเบิร์ตเหรอ
ใช่ครับพี่
สวัสดีครับ
พี่เขา
ลืมไปแล้ว
เดียวอ่ะ
ลืมกูไปแล้วมึงคิดดูดิ
จุกมึง
ฮะ ไม่ลืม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 
อ่ะเมื่อกี้ถามอันนี้ใคร
คนบอกลืม
ถามเพื่อความชัวร์ไงเพื่อความชัวร์ไงว่าโรเบิร์ตหรือเปล่าแค่
แกลืมหมดแล้ว
ลืมลืม
แบบแกทำทรงเหมือนแกโดนไม้บงไม้ก็ไม้ไม้ตีหัวแบบแล้วลืมคนอื่นเนี่ยไม่ใช่แล้วแต่แกลืม
คอมที่พี่ให้ผมเนี่ยผมจัดสี่สิบแปดชั่วโมงมาแล้วอ่ะพี่
ใช่เหรอ
ใช่ไม่ร้อนไม่อะไรเลยโอ้ยร้อนร้อนอันนี้พูดไม่ได้มันร้อนมันร้อนแต่ไม่เป็นไรไงไม่เออเลยไง
อ่ะอ่ะมันแค่ร้อนคอมมันก็ต้องร้อนไง
ของดี คอมที่ดีก็ต้อง I have ซี พี ยู
ถูกครับ
ธรรมดา
จริงถูกจริงครับ
ไอ้จุกคิดถึงน้องนะจุกนะ
หนึ่งในใจ
ผมคิดถึงพี่ผมไม่เจอพี่เลยผม
ไปเจอเป็นเดือนไอ้จุก
ผมถามหาพี่ทุกวันอ่ะแต่ผมผมไม่รู้ว่าพี่อยู่ไหนไง
ใช่เหรอ
อ๋อสุดท้ายแกไปอยู่นู่นจาก
ไอ้หัวฟ้าที่ใครเนี่ย พี่เปา
ครับ สวัสดีครับตี
ว่าไงพี่ตี
รีรอก่อน
กอดนี้ไม่มีอะไรจะให้มีแต่ความว่าจริงใจที่มาพร้อมกอดนี้
แต่เขาแต่เขา
จากหัวใจ
เช่นกันครับ
นายตีชิยาโบแต่คือไม่ไม่แต่คือในในในก็คือไปดูวิดีโออ่ะตอนแรกอ่ะไม่มีอะไรหรอกเออพี่เปารักกูเว้ย แต่พอดูวิดีโอปุ๊บอ่ะกูรู้ละ
รออะไรอ่ะ
อะไร
รออะไรอ่ะ
อะไร
ตาดิ
เหมือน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 จะไม่ลืมเรานะแต่แบบไม่ลืมไม่ลืมมันนั้นมากกว่า
เสียไม่ได้ดูดิดูก็พูดสิ
และเน้นด้วยและเน้นด้วย
มันเป็นมันเป็นมุกเฉย
แล้วใส่กูด้วยไอ้จุกมึงว่าว่าคนติดตั้งระเบิดมาในคอมอ่ะ
มันเป็นมุกเฉย
แบบเปิดปุ๊บระเบิดปั๊บอ่ะไอ้เหี้ยแล้วกูตายกันนั่นแหละตาย โอ ซี ด้วย
มันเป็นแค่มุกเฉยๆครับไม่เป็นไรครับ
อาตีโกลเด้นเจ็ตจบโลโดยเป่า เอส เอ็ม บี นะเขาจะคลิปอย่างเงี้ย
จบโล โอ ซี ดูดิ
เกินไปเกินไปเกินไป
อันนี้พี่เปาพี่เปาเอ้ยเรา
กูมาแล้ว
พี่เราครบปะ
ใคร
เราครบปะ
อ๋อแจ็คเหรอ
โอ้ยแจ็คไอ้แจ็คเขาบอกว่าใครอ่ะดูดิ
โอ้โห
โอ้โห
แรงไป
ไม่ตกใจว่ากูมาแล้วกูตกใจเฉย
อยากกระอักเลือด
ผิดแล้วเหรอเนี่ย
ตายว่ะ
ไอ้โจไอ้โจพาพี่ไป
น้องชายสวัสดีครับ
พี่ไปชุดหน่อย
ขอโทษครับพี่ขอโทษที่เข้าไปขัดจังหวะครับพี่ ขอโทษครับพี่
โอ้โหแจ็คอะไรเนี่ย
แรงไปเปาเปาแรงไป
พี่ พี่ถ้าพี่ลืมมาไหนพี่เดินกลับเลยแล้วกันพี่
ไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมแค่มันไม่ชินเฉยๆครับ
แจ็คไม่ใช่ตอสครับพี่
พี่เดินกลับเลยพี่
ก็รักน้องเหมือนเดิมนั่นแหละเมื่อวานครับโอ้เข้ามาทักทายอยู่ไม่ใช่ไปทักทาย
พี่ชาย
ก็เดี๋ยวกลับมาแล้วนี่ไงใช่ครับ
กูสาห์ไป
กลับกลับกลับมายังไงครับพี่หมายถึง
อะไรนะ
หมายถึงกลับมาอยู่นี่เหรอ
กลับมาหาไง
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อน่าลืมแจ็คไปแล้วพี่พี่สมชายครับพี่เขาลืมผมยัง
อะไรนะ
พี่ว่าเขาลืมผมยัง
เมื่อกี้เดินออกมาก็คิดว่าคนตัดหญ้าที่ไหนอะ
พี่ไม่เคยลืมไม่เคยลืมก็เห็นออกมาแล้วตะโกนไงปกติแจ็คไม่ตะโกนเลยถามว่าใครแค่นั้นเอง
อ๋อ
ใช่ครับ
ผมเพิ่งไปรีโหลดมาเมื่อกี้เลยแบบสดชื่นสดชื่น
ผมพี่ว่าแจ็คก็จะล่าเริงเกินไปไงพี่เลยตกใจ
โอ้โห
เพราะปกติพี่จะเห็นแบบแจ็คแบบขรึมๆซึมๆอะไรอย่างเงี้ยพอแจ็คล่าเริงเงี้ยพี่ก็ดีใจกับน้องด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ครับ
แจ็คไม่ใช่ตอสครับพี่อันนี้เดี๋ยวผมทำเพลงให้แจ็คไม่ใช่ตอส
อะไรวะ
มันแทนกันไม่ได้ต้องพูดอย่างนี้
เกี่ยวอะไรกัน
ไปดูทีมทำกีฬาสีก่อน
ให้ให้ให้คำว่าแจ็คเอาไว้ที่หลังเลยครับพี่
โอ้ยอะไรวะ
ให้แจ็คเอา
พี่เปาสวัสดีครับพี่
ครับผม
เดี๋ยวพี่เอาแจ็คไว้ที่หลังเลยครับพี่ให้ตอสมาก่อน
ใช่ไปจูเจเคไอ้เหี้ยตอสไอ้สัตว์
จ้าเพื่อนก่อนจริงอะ
อะไรนะ
อะไรครับพี่
ว่าไงครับ
เสียใจอยู่
เสียใจเรื่องอะไรนี่ก็มาเยี่ยมไงมาหาไงไอ้เหี้ยตอสไอ้สัตว์เล่นเหี้ยอะไรเนี่ยเป็นไรเป็นไร
นี่
เอ้า
นี่คือไปเปลี่ยนชุดมาชุดเลขอะไรครับพี่
อะไรนะ
สามร้อยสามร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่อยู่นี่ก่อนครับ
ยี่สิบกว่ากว่า
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน
ให้พี่รออยู่นี่ใช่ปะ
ไป ไปเซิร์ฟนู้นมันเปลี่ยนได้เหมือนกันจะไม่ต้องรีบไปเซิร์ฟนู้นมันมัน
ไอ้บาลีมึงบ้าปะเนี่ย
ต้อง
ไอ้เหี้ย
มันต้อง
เล่นก็ไม่เล่นกับพี่มึงไปไหนเนี่ย
เอ้า
มันต้องเปิดอีกอีกอันนึง
ทำไมมันอยู่เซิร์ฟเดียวกันไม่ได้แกแค่กิจกรรมเอง
ทำไมอ่ะ อ๋อแล้วนี่ลุงไม่อยู่เหรอครับ
โอ้ยโอ้โห นั่นเองครับลุงผม
อ๋อ
เปา
ไม่พอดีเปลี่ยนชุดไงผมมองไม่เห็น
โอ้โห พี่เปาลืมไปแล้วอ่ะขนาดอันคันนั้นคือ อาร์ สามสิบสี่ ในเมือง
พี่ไม่เห็นเลยเมื่อกี้มุมไม่เห็นเลยมุมมันไม่เห็นเลยเลยถามลุงนี่ไงว่าลุงอยู่ไหน
ไม่เมื่อกี้เนี่ยผมไปนั่งรออยู่ตรงนู้นมาเผื่อพี่มาสักครั้งไง
โอ้โห
รักเรามันเก่าอ่ะ
โอ้โห
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
กูจะเล่าอะไรให้ฟังนะเว้ยตอนกูแบบคอมมีปัญหาเขามาหากูด้วยเบิร์ดเพื่อน แต่ตอนเนี้ย
มาถึงบ้านเลยเหรอ
เออแต่ตอนเนี้ยคอมกูมีปัญหาส่งลูกน้องมาเว้ย
โอ้โห
แต่ว่าตอนเขามาเขาไม่
เก่า
เขาเขาไม่เคยขับรถมาเองมาหากูอะแต่เขาไปหามาลีอะ
ของจริงว่ะแต่ยัง
ไปเลยอะ
ของกูตอนของกูตอนคอมมีปัญหาของกูตอนคอมมีปัญหาครั้งแรกคือเขาก็เอาลูกน้องมาเลยนะไม่ได้แบบมาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยทั้งทางที่ก็ไม่ได้อยู่ไกลอ่ะนึกภาพวะ
เออ เออจริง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 
ไอไอไอขับออดี้อ่ะพี่ไม่ได้ขับเองก็ก็ไอไอเสือขับเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แค่เปลี่ยน
แต่ออดี้ไปไงเบิร์ดไงก็สุดท้ายก็ออดี้ไปไง
ก็ก็ออดี้ไปมันก็มันก็ปลอดภัยกว่าไวกว่าไง ใช่
เราคือเราต้องไปถึงนครนายกใช่ไหม
ตอนนี้เอารถตู้มาตอนมาหากูอ่ะแค่นั้นแหละ
ก็ไม่เกี่ยวกับรถไม่ใช่เหรอเกี่ยวกับที่คนว่าไปหาไงก็ไปหา
รักเรามันเก่าแล้วเว้ยรักเรามันเก่า
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวถ้าแบบเปรี้ยวรถตู้ก็คือแบบสบายไงชิวๆแต่ถ้าพี่ขับออดี้พี่อยากขับเองใจพี่แบบอยากจะมาหาไง
ใช่
มันไม่ใช่
ใช่เพื่อน
มันไม่ใช่กูแค่บอกว่ามันแบบมันไปถึงไวกว่าอะไรอย่างงี้
ตอนเขามาหากูอะกูขอกอดเขาเขาแบบว่าไม่ให้กอดอ่ะ
โอ้โหคนแรงอ่ะ
ตอนไหนอ่ะ
ใหญ่เลยอ่ะกูดูในคลิปแบบกูเห็นในคลิป TikTok อ่ะกูร้องไห้เลยเว้ยไอ้เหี้ยน้ำตาไหลเลยอ่ะ
คือถ้าเลียหูได้เลียเอางี้ดีกว่า
ไม่ก็เอสเอส
ถ้าจูบกันอ่ะจูบกันแล้วอ่ะ
มันไม่ใช่ก็คือถ้าเอสถ้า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 สมมติว่ารีเบิร์ตเปิดก็เปิดหน้าได้ก็ก็กอดกอดอยู่แล้วก็กอดอยู่ไม่ใช่หรอกอดอยู่ปกติแต่มันไม่ได้ถ่ายไงเข้าใจยัง
เรามันเก่าแล้วเว้ยเพื่อนเนาะ
ธรรมดา
ก็รักเหมือนเดิมแหละครับ
ดูเลยครับ
ใช่ไหมแจ็ครักเรามันเก่าว่าน้อง
ไม่ไม่ครับก็คือเอาคำว่าแจ็คไว้ที่หลังตอนเลยครับ เวลาพิมพ์พิมพ์พิมพ์ชื่อส่งงงส่งงานเลยครับก็แจ็คบรรทัดสุดท้ายครับตอนไว้บรรทัดแรก
โอ้แรงจริงแรงจริงแรงจริงแจ็คไม่คิดว่าจะพูด เด็กมันน้อยใจอ่ะพี่ เพื่อนๆก็น้อยใจกันนะนะ
ก็
ใหม่ใหม่มาเก่าไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นวัฒนธรรมอ่ะพี่
มันก็ต้องงั้นอยู่แล้ว
ไม่ไม่เคยเก่าอยู่แล้วครับผม ไม่เคยเก่าอยู่แล้วครับรักเหมือน
สมมติสมมตินะวันวันเนี้ยวันวันนี้นะแม็กจะไปหาพี่เปาตอติจะไปหาพี่เปาวันเดียวกันอ่ะเขาจะรันคิวให้ตอสอยู่ที่หนึ่งแล้วเราอ่ะตอนไหนก็ได้
ก็พูดไปเรื่อยก็พูดไปเรื่อย
อารมณ์ตัวหายตอสไอ้ตอสน้องว่างตอนไหนอ๋อ
ไม่ไม่ไม่แจ็ค
สามทุ่ม
เขาแค่ลืมมึงเขาแค่ลืมมึงแจ็คน้อง
เรียกเรียกผมว่าแจ็คเริ่มสามสองครับต่อไปนี้
ก็กูจะอัพให้มึงแล้วมึงก็ไม่ให้กูอัพอ่ะ ไอ้บ้า กูจะให้มึงอยู่มึงก็บอกให้รอรอรออ่ะไอ้ยิบหาย มันแรมมาลงแรมอะไรแรมสามสองอะไร
ตาเลยเหรอ
ก็จะอัพอยู่อัพอยู่ก็ไม่ให้กูอัพสักทีให้เลือกให้เลือกก็เลือกอยู่ก็ไม่เลือก
เสื้อสามร้อยหนึ่งกางเกงเลขสามสี่เจ็ด
พี่เดี๋ยวพี่อย่าลืมของผมนะพี่
แค่นี้
โอเคป่ะพี่พี่ชาย
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
แรมไงเราคุยกันร้อยยี่สิบแปด
อ๋อมีมาเพิ่มแล้วมีมาเพิ่มแล้วมีมาเพิ่มแล้ว
ปกติอะ เจ เค อ่ะจะไปหาต่อให้ไกลแค่ไหนอ่ะอยู่เชียงรายอยู่เชียงใหม่
เชียงรายยังไป
รออะไรรออะไรอ่ะ
ตอนอยู่ปัตตานีก็ไป
แต่สำหรับมารีอ่ะเปาไปเอง
ไม่ใช่ก็มันจัดที่เขาใหญ่มันก็
น้ำตาแทบไหลอ่ะ
พี่ล่าสุดเลยล่าสุดที่ตีมาเราคุยกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวเราหาวันไปหาพี่เปากันนะเว้ยเออ
ก็เป็น
ติดเรื่องนั้นคือกะจะไปอยู่แล้วมันแค่อุบิเหตุ
ก็อุบิเหตุไงก็
แต่ใจเราไปไงใจเราไป
อุบิเหตุไงคือที่จริงแล้วคุณมาก็ต้องกี่วันถ้าคุณโทรเรียกผมสักกริ๊กหนึ่งผมก็ไปแล้ว
อ่า
ใช่ป่ะ
มามาทางนี้แล้วตอนนั้นมาดีมาดีเรียกพี่เหรอมาดีเรียกพี่เหรอ
เออ
ใช่เปล่าพี่
ใช่ถ้าถ้าพวกคุณเรียกผมผมก็ไปแล้วนี่คุณไม่ได้เรียกผมไงผมก็ไม่รู้ว่าแบบพวกคุณต้องการผมหรือเปล่าแค่นั้นเอง
โอ้โหแรงไปแรงจริงว่ะแรงจริงแรงจริงแรงจริง
น้ำตาอีกแล้ว
ไม่ได้ผดน้ำตาก็ก็เกรงใจไงก็เห็นแบบเงียบๆกันก็เลยแบบเออไม่ได้กล้าไป
แต่ตอนอ่ะแต่ตอนไม่เกรงใจกันเลยอ่ะตอนอ่ะ
ไอตอนนั้นมันแบบมัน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 นัดแล้วมันนัดนานแล้วครับใช่ครับ
ตอน
สนิทมันสนิทพี่ก็พูดไปมันสนิทมันสนิท
ตอนตอนผิดนัดหนึ่งครั้งอ่ะเปาก็ไม่โกรธอ่ะอะไรประมาณเนี้ย
ก็ไม่ใช่อย่างนั้นก็ทุกครั้งที่ทุกครั้งที่บอกก็ไปก็ไปหมดอ่ะ
ใครใครไม่อยู่ข้างพี่ไม่เป็นไร
อ่า
ตีก็อยู่
ใต้
ก็ไม่อยู่ข้างเขา
ตอสเปา forever
หยอกหยอกหยอก
โอ้โห
อะไรอีกอะ
สลักไว้เลยอ่ะ
ตอสเปา forever อะไรครับ
ใต้ต้นมะขามใหญ่ด้วย
ไปเรื่อยพวกเราแบบไปเรื่อย
แล้วอ่ะ
กูจะน้อยใจจริงๆแล้วนะ
ทำไมอ่ะพี่พี่เปาถามหน่อยการที่เรามีแรมสามสองมันช่วยมันมันน้อยหรอก็บอกว่าเยอะแล้วนะ
เยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
แล้วเราจะมีแรมเป็นร้อยเพื่ออะไรอ่ะพี่เพราะอะไร
ก็ไม่รู้อ่ะ
ซื้อแรงซื้อแพงแสดงพลังน้อง
ใช่ก็พวกก็เนี่ยอย่างอย่างอย่าง
ไม่ตอน
อย่าง
ตอนไอตอนไปซื้ออ่ะตอนไอตอนไปซื้ออ่ะมันได้แรมเท่าไหร่พี่สองร้อยสี่สิบ
ไอตอนไอตอนไอตอนไม่เคยได้อะไรจากพี่เลย
ยังไม่ซื้อหรอ
ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อเลย
โอ้ไม่ลงทุนไปซื้อหน่อยอ่ะ
ใช่ตอนไม่ได้ซื้อเลยครับ
ห้าร้อยสิบสองป่ะถ้าของไอตอนไปซื้อรอบเนี้ย
มันจะใส่ยังไงไอไอไอบ้า
เออแม่งใส่ตู้ปลาแล้วแหละถ้างั้นอ่ะถ้าแรมเยอะขนาดนั้นเอาตู้ปลาแล้วแหละไม่ใช่เคสแล้วล่ะ
มันก็เหมือนแบบเราเราใส่ไอตีมันก็เหมือนเราใส่เวอร์มาหมดแล้วจะไม่ให้เวอร์ทุกชิ้นมันก็แปลกๆเหมือนมึงใส่หลุยทั้งตัวมึงใส่รองเท้าแตะช้างดาวอ่ะ
อ้าวพี่ก็ทำอยู่ในชีวิตจริง
feel เออมันไม่เหมือนกัน
ไม่เอาตีของตีของตีโอเคปะล่ะของตีอ่ะ
โอเคครับพี่น้องอะไรก็ได้โอเค
อ๋อโอเคอ๋อจะไปพูดแบบนั้นนะ ก็โอเคไงก็ทำคลิปเออไปพูดแบบนั้นอะไรก็ได้คืออะไรไม่เข้าใจ
เอ้าเอ้าอ๋อโอเคได้พี่โอ้โหสุดยอด perfect very good ไม่ไม่ทันแล้ว
ก็จะได้ดีกว่าเดิมไงก็จะได้แบบเออเห็นบ่นนู่นนี่นั่นไงก็จะได้แบบทรง stream ไม่ดีกว่าเดิมไง
ได้ ทุกวันนี้อ่ะโอเคดีแล้วทุกวันนี้ก็ดีแล้วชีวิตดี
ครับผม
พี่เปาใส่เสื้อสีฟ้าเหอะปะแข่งกีฬากัน
เออไปไปไปใส่เสื้อสีฟ้าก็ได้ไปไหนไปเนี่ยวันนี้จะไปกันไหนเสียไม่ได้หรือเปล่าถ้า
เออ
แข่งได้
ไปช่วยเสียไม่ได้หรือเปล่าแข่งได้เปล่าแต่ต้องเต้นด้วยนะ
ฮะ
ต้องเต้นด้วยนะ
วันนี้มีอะไรอ่ะวันนี้มีอะไรอ่ะ
เต้นได้
วันนี้กีฬาสีก่อนครับลุงเต้นยังไม่ยังไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าเต้นอาจจะพรุ่งนี้เพราะว่าคนเยอะจัดจะให้เต้นทุกสีเลยก็เป็นไปไม่ได้เนี่ยแหละ
ไอตีก็ร้อยยี่สิบแปดไม่ใช่หรอร้อยยี่สิบแปด เค บี ป่ะไอตีอะ
เค บี ก็เหี้ยแล้ว
เค บี
เค บี นั่นมันกิโลแล้วไอ้เหี้ยมันหนึ่งพัน เค บี เป็นหนึ่งเมกไอ้เหี้ยไอ้ตีร้อยยี่สิบแปด เค บี เหรอสามสอง
มันเยอะนี่มันช่วยอะไรนะพี่ให้เล่นเกมลื่นเหรอหรือมันยังไงนะ
แรมเยอะเหรอ
ใช่ครับ
แรมเยอะจริงแล้วถ้าใช้ไม่หมดมันก็มันก็ไม่หมดหรอกครับผม
หมายถึงว่ามันความสามารถของมันคืออะไรครับ
ความสามารถคือเก็บเก็บเอ่อเก็บคำสั่งจาก ซี พี ยู ครับถ้า ซี พี ยู ประมวลผลมาแรมจะเป็นการมีพื้นที่ในการเก็บคำสั่งครับผม
สุดยอดครับ
โอเค
ใช่ครับแต่ถ้ามันแบบมันเยอะไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายครับ
โอ้สุดยอดครับพี่
คือคราวนี้เขาเหมือนเขาพูดบีบอะบีบให้กูแบบเอาแค่หกสี่พอ
เขาจะบอกมึงไงแจ็คมันเขาจะบอกมึงอะ
คือไม่ได้ไม่ได้คือ
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับพี่
คือแรงไม่แรงมันไม่เกี่ยวกับแรมมันเกี่ยวกับอะไรหลายๆส่วน ซี พี ยู การ์ดจออะไรอย่างเงี้ยถ้าแรมมันแบบสามสิบสองหรือแบบหกสิบสี่ก็โอเคแล้วอะไรประมาณนี้มากกว่าครับ
เป็นชุดดีกว่าไปเปลี่ยนชุดไปไปเปลี่ยนชุดไปแข่งกีฬาเดี๋ยวไป
อ่าได้ได้เล่นเล่นยังเล่นยังไงอ่ะเล่น
ผม ผมเปิดสองเกมแล้วก็ตุกจัดเลยพี่เปา
อะไรนะ
เปิดสองเกมแล้วมันเริ่มกระตุกแล้วแรมมันต้องรอยี่ที่ตามที่เราคุยอ่ะ
ก็ได้เสมอครับก็รอ
เมื่อไหร่
ของน่าจะมาแล้วมั้งทักพี่โอมไปได้เลยครับ
ได้ครับ
ส่วน
มาเร็ว
ส่วนลุงแม็กก็โอเคอยู่แล้วนี่ครับ
โอเคครับแต่รออันเดียวไอ้ห้าร้อยอ่ะ
อ๋อห้าร้อยเฮิร์ตอ่ะนะ
ไม่รู้มันจะมาตอนไหนอ่ะพี่
นี่ก็บาร์เฮิร์ตจออยู่ได้
เหี้ยสามร้อยตา
มันลื่นจริงเว้ยพี่มันลื่น
ไม่อยากอยากมองอยากมองเห็นก่อนคนอื่นตั้งห้าสิบเก้าอะไรเงี้ยห้าร้อยเฮิร์ต
จริงผมผมมองว่าจอแม่งมันมันคือองค์ประกอบที่ดีนะพี่
สอง
ดีดี
ต้องต้องซื้อจากร้านพี่เท่านั้นนะซื้อจากร้านอื่นมัน
เก้าคนเองมา
ได้ครับผมแล้วเล่นยังไงกีฬาสีเนี่ยโอ้
ขึ้นมาดีขึ้นมาดีมาเป็นเสื้อผ้า